สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cookie Movie คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง Racking Flowers เที่ยวข้าวสารจนเกิดเรื่อง จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าอาจารย์สาวสุดแซ่บพาเด็กๆมาทัศนศึกษาที่เมืองไทย แต่กลับแอบไปเที่ยวบาร์ยามดึก จนโดนพวกมิจฉาชีพจับไปขาย โดยที่พวกมันไม่รู้เลยว่าอาจารย์สาวเป็นครูสอนศิลปะการต่อสู้ พวกลูกศิษย์สาวสุดแซ่บจะตามหาอาจารย์เจอไหม และตำรวจไทยจะช่วยอะไรได้หรือเปล่า ก่อนจะรับชมขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ
Cookie Movie.
เรื่องมีอยู่ว่าอาจารย์เกาเป็นครูสอนศิลปะการต่อสู้อยู่ที่ประเทศจีน และตอนนี้เธอกำลังสอนวิชามวยไทยให้กับเด็กที่สนใจจะเรียน โดยสั่งให้พวกเขาจับคู่กันซ้อม เพื่อเตรียมจัดอันดับความสามารถของทุกคน แต่อยู่ๆก็มีสาวสุดแซ่บชื่อกูเลยโผล่มาที่กลางห้อง แล้วขอให้ทุกคนช่วยมาลุมถึงเธอคนเดียว จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการจัดอันดับ เพราะกูเลยคิดว่าเธอน่าจะเก่งที่สุดในห้อง ดูเหมือนว่าอาจารย์สาวก็อยากจะลองสั่งสอนกูเลย ให้ช่วยลดความหยิ่งยโสและมั่นใจในตัวเองที่มากเกินไป เลยสั่งให้นักเรียนทุกคนไม่ต้องออมมือและเข้าไปซัดกูเลยได้เต็มที่ แต่ไม่ว่าพวกนักเรียนจะเข้าไปลุยกับกูเลยเท่าไหร่ เธอก็ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยที่ดูมาจากทีวีแผลงฤทธิ์ออกมาให้เห็นเกือบหมด ไม่ว่าจะเป็นเตะก้านคอ ตีเข่า ฟันศอก โดดต่อย จนเพื่อนๆเกือบทั้งห้อง นอนหงายเงิบไปกับพื้น แม้แต่อาจารย์สาวที่เข้ามาห้ามก็ยังโดนลูกหลงไปด้วย สุดท้ายอาจารย์สาวก็เลยบอกให้เด็กๆทุกคนสังเกตการต่อสู้ของกูเล่ยเป็นตัวอย่าง เพราะเธอเก่งเหลือเกิน เย็นวันนั้นกูเล่ยก็กลับมาที่หอพัก แล้วก็เจอข้อความท้าดวลจากชุนหลีเพื่อนร่วมห้องของเธอ ที่กำลังยืนรอประลองยุทธด้วย แต่ดูเหมือนว่ากูเล่ยจะไม่ได้สนใจอะไรแล้วก็เดินไปเปิดคอมเล่น ซึ่งมีข้อความล้อเลียนยั่วโมโหเธออยู่บนหน้าจอชุนหลีเป็นคนที่คลั่งไคล้ศิลปะการต่อสู้ของจีนมาก และพยายามจะเอาชนะกูเลยเพื่อพิสูจน์ว่ามวยจีนเจ๋งกว่ามวยไทยหลายขุม แต่กูเลยก็ไม่เคยสนใจจะประลองกับชุนหลีสักเท่าไหร่ ชุนหลีจึงมักจะหาวิธียั่วโมโหเธอ ซึ่งครั้งนี้ชุนหลีเอาปากกาเมจิไปเขียนคำท้าประลอง บนโปสเตอร์ของบัวดำไอดอลมวยไทยผู้โด่งดังของชาวจีนทำให้กูเลยโคตรโกรธและยอมรับคำท้าในที่สุดทีแรกชุนหลีก็คิดว่าเธอจะใช้วิชาวิหกกุหลาบรับหมัดของกูเลยได้อย่างง่ายๆ และผลักเธอกระเด็นไปติดประตู แต่พอต่อสู้กันจริงๆ หมัดของกูเลยก็เร็วมากจนชุนหลีถูกตันหน้าไปอย่างรวดเร็ว พอลองสู้กันอีกรอบ ชุนหลีก็ถูกต้อนจนมุมอย่างรวดเร็วเพียงไม่กี่วินาที และการต่อสู้ของสาวๆก็เป็นไปอย่างดุเดือด ดังไปทั่วหอหญิงจนอาจารย์สาวต้องเข้ามาห้าม ทั้งคู่โดนเรียกไปคุยที่ห้องพักครูอาจารย์สาวเริ่มถามสาวๆว่า ทำไมพวกเธอถึงมาเรียนศิลปะการต่อสู้ กูเลยจึงรีบตอบไปสั้นๆว่าหนูชอบค่ะ แล้วชุนหลีก็ตอบไปอย่างห้าวหาญว่าเพื่อลงโทษความชั่วร้ายและผดุงความยุติธรรมค่ะ นั่นทำให้อาจารย์สาวถึงกับเซ็งและรีบสอนชุนหลีว่า เธอจำไม่ได้เหรอตั้งแต่เปิดเทอมวันแรกครูก็บอกว่าวัตถุประสงค์ของการเรียนศิลปะการต่อสู้คือการหยุดการต่อสู้และช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอกว่าแต่นี่อะไรเอาวิชามาทะเลาะกันเนี่ยนะ จากนั้นอาจารย์สาวก็แจ้งข่าวว่าพวกสาวๆได้รับทุนไปทัศนศึกษาที่เมืองไทยทำให้กูเลยดีใจมากที่จะได้ไปเห็นมวยไทยของจริงไม่นานคณะทัวร์ของอาจารย์สาวก็เดินทางมาถึงเมืองไทยดินแดนแห่งวัฒนธรรมร่วมสมัยที่ดูแปลกใหม่สำหรับชาวต่างชาติอาจารย์สาวพยายามบอกลูกศิษย์ทุกคนว่าพยายามอย่าอยู่คนเดียวอย่าพูดคุยกับคนแปลกหน้าและอย่าแอบไปเข้าบาร์ไนท์คลับเวลากลางคืนจากนั้นคณะทัวร์ของอาจารย์สาวก็ไปเดินเล่นกันที่ถนนข้าวสารเพื่อสัมผัสชีวิตของคนท้องถิ่นไม่นานอาจารย์สาวก็พลัดหลงกับพวกเด็กๆเธอจึงโทรบอกลูกศิษย์ให้เดินทางกลับไปที่โรงแรมกันเอาเองจากนั้นอาจารย์สาวก็แอบเข้าไปที่บาร์ไนท์คลับคนเดียวเพราะเธอไม่เคยมาเที่ยวในสถานที่แบบนี้มาก่อนแล้วไม่นานอยู่ๆก็มีตี๋อ้วนที่ดูเหมือนจะเป็นมิจฉาชีพโผล่ออกมาตีสนิทกับอาจารย์สาวและพยายามจะเกาะแกะเธอแล้วไอ้ตี๋อ้วนก็สะกดรอยตามอาจารย์สาวมาถึงโรงแรมและเห็นเธอนอนสลึมสลืออยู่บนเตียงคนเดียวไอ้ตี๋อ้วนได้โอกาสจึงค่อยๆย่องเข้ามาในห้องพร้อมกับกระเป๋าเดินทางเพราะกะจะลักพาตัวเธอไปขายแต่พอมันย่องมาถึงที่ปลายเตียงมันก็ถึงกับอึ้งในสรีระของอาจารย์สาวสุดแซ่บที่ผอมเพรียวราวกับนางแบบจนทำให้มันถึงกับเลือดกำเดาไหลอย่างงงๆไม่นานมันก็บรรจงฉีดยาสลบแล้วก็ยัดอาจารย์สาวใส่กระเป๋าเดินทางพาขึ้นท้ายรถโดยมีไอ้บ้ากามเป็นหัวหน้าคอยบงการทุกอย่างในส่วนของกูเลยเธอไปจุดธูปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และระลึกถึงพ่อแม่ของเธอที่จากไปตั้งแต่เธอยังเด็กในตอนนั้นบังเอิญมีหนุ่มชาวจีนที่อยู่เมืองไทยบังเอิญผ่านมาเห็นกูเลยก็รู้สึกตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเห็นและมโนว่าโชคชะตาได้ดลบันดาลให้เขามาเจอรักแท้ของชีวิตก็เลยสั่งให้ตีโหนงเพื่อนของเขาช่วยคิดแผนจีบกูเลยให้หน่อยพี่ตีโหนงเลยไปดักเจอกูเลยที่ซอยเปลี่ยวแล้วก็พยายามพูดจาข่มขู่ให้เธอกลัวแต่ดูเหมือนว่าสาวแกร่งอย่างกูเลยจะไม่ได้ใส่ใจอะไรแล้วก็เดินจากไปราวกับพี่ตีโหนงเป็นแค่ขี้ฝุ่นริมทางพี่ตีโหนงเห็นดังนั้นจึงพยายามจะเรียกให้กูเลยหยุดเลยโดนเธอจับทุ่มลงไปนอนกับพื้นแล้วก็โดนด่าไปชุดใหญ่ไม่นานพ่อหนุ่มก็รีบโผล่ออกมาหวังจะเล่นบทพระเอกช่วยผู้หญิงที่ซอยเปลี่ยวจากนั้นก็พยายามบอกกูเลยว่าซอยเปลี่ยวแถวนี้มันอันตรายอย่าเดินคนเดียวแต่ดูเหมือนว่ากูเลยก็ไม่ได้สนใจอะไรพ่อหนุ่มและเดินทางกลับโรงแรมอย่างไม่ใยดี ในส่วนของชุนหลีเธอบังเอิญไปเจอนักกายกรรมควงหอกริมถนนทำให้เธอรู้สึกประทับใจมากจึงรีบเข้าไปตีซี้และชื่นชมนักกายกรรมที่เขาฝึกหอกเพื่อจะมาผดุงความยุติธรรมแต่พี่นักกายกรรมก็บ่นว่า โอ้ยฟังไม่รู้เรื่องเลยผมเล่นหอกเพื่อหาเงินมันนี่มันนี่อย่างเดียวเลย จากนั้นชุนหลีก็ไปโบกรถหาคนพาไปส่งที่โรงแรมซึ่งไอ้บ้ากามที่บังเอิญขับรถผ่านมาก็กำลังจะหาเหยื่อสาวเพิ่มอีกหนึ่งคนจึงจอดรถคุยกับชุนหลีแล้วก็อาสาจะขับรถพาเธอไปส่งที่โรงแรมระหว่างที่ชุนหลีอยู่บนรถไอ้บ้ากามก็ส่งสัญญาณให้ตีอ้วนที่แอบอยู่หลังรถเอายาสลบมาป้ายชุนหลีแต่จู่ๆเธอก็ร้องโวยวายว่าถึงโรงแรมแล้วไอ้บ้ากามเลยเบรกรถกระทันหันจนตีอ้วนเผลอดมยาสลบเข้าไปเองสุดท้ายชุนหลีเลยกลับถึงโรงแรมโดยสวัสดิภาพและเมื่อชุนหลีมาถึงที่ห้องก็เห็นกู่เล่ยกำลังนอนกลนไม่ได้สติอยู่บนเตียงเธอเลยกะจะเอาผ้าห่มมาคลุมหัวแกล้งกู่เล่ยแต่ก็โดนกู่เล่ยจับล็อกแขนเหยียบอกจนหมดท่าทั้งคู่เลยทะเลาะกันยกใหญ่สุดท้ายเลยต้องให้อาจารย์สาวช่วยตัดสินว่าใครผิดใครถูกแต่เมื่อสาวๆมาถึงห้องอาจารย์สาวกลับไม่เจออาจารย์อยู่ที่ห้องแถมยังมีรอยเลือดกำเดาของไอ้ตีอ้วนอยู่ที่พรมเช็ดเท้ากูเลยเลยคิดว่าอาจารย์สาวอาจจะตกอยู่ในอันตรายเลยรีบไปขอดูกล้องวงจรปิดของโรงแรมแล้วก็เห็นไอ้ตีอ้วนทำท่าทางมีพิรุธลากกระเป๋าเดินทางออกมาจากห้องของอาจารย์กูเลยเลยรีบโวยวายให้โรงแรมช่วยไปเรียกตำรวจมาช่วยเช้าวันรุ่งขึ้นกูเลยก็พาตำรวจมาดูที่เกิดเหตุโดยมีน้องชุนหลียืนหลับเฝ้าหลักฐานอยู่ที่หน้าห้องอาจารย์แต่เมื่อพวกตำรวจเข้ามาในห้องกลับพบว่าสภาพห้องทุกอย่างดูปกติดีราวกับว่ามีคนแอบเข้ามาจัดการทำลายหลักฐานทิ้งทุกอย่างถึงกระนั้นกูเลยก็พยายามบอกคุณตำรวจว่าอาจารย์ของพวกเธอถูกจับยัดใส่ในกระเป๋าเดินทางและลักพาตัวไปจริงๆจากนั้นกูเลยก็สั่งให้ชุนหลีลองจำลองสถานการณ์และจับเธอใส่กระเป๋าเดินทางให้ตำรวจดูแต่ดูเหมือนว่าคุณตำรวจจะไม่เชื่อที่พวกกูเลยพูดแล้วก็เดินทางกลับสถานีตำรวจซึ่งตอนนี้อาจารย์สาวถูกพวกไอ้บ้ากามจับไปขังที่โกดังลับและกลุ่มมิจฉาชีพคอยถ่ายรูปสาวๆไปโพสต์ขายในอินเทอร์เน็ตส่วนกูเลยก็ยังอยู่ในกระเป๋าเดินทางในห้องของอาจารย์สาวขณะที่ไอ้ตีอ้วนก็กลับเข้ามาในห้องของอาจารย์สาวอีกครั้งเพื่อจะมาหาโทรศัพท์มือถือของอาจารย์กูเลยเห็นไอ้ตีอ้วนดูน่าสงสัยและจับมันขึงบนเตียงและพยายามจะเค้นหาความจริงแต่ไม่นานเมื่อชุนหลีกลับเข้ามาที่ห้องก็เห็นว่ากูเล่ยกำลังปล้ำผู้ชายจึงดึงตัวกูเล่ยออกมาทำให้ไอ้ตีอ้วนรีบวิ่งหนีไป แม้ทั้งคู่จะรีบวิ่งตามแต่ก็ไม่เจอตัวไอ้ตีอ้วนแล้วโชคดีที่กูเลยเจอโทรศัพท์มือถือของอาจารย์สาวและคิดว่ามันน่าจะมีเบาะแสอะไรบ้างแต่จู่ๆก็มีคนขับรถมอเตอร์ไซค์มาฉกมือถือไปจากมือกูเลยทำให้สองสาวต้องรีบวิ่งตามมอเตอร์ไซค์ไปอย่างบ้าระห่ำเพราะมือถือของอาจารย์สาวเป็นเพียงเบาะแสเดียวที่เหลืออยู่ซึ่งจริงๆแล้วคนขโมยมือถือไปคือพี่ตีโหนงที่ตามกูเล่ยมาถึงโรงแรมเพื่อช่วยพ่อหนุ่มตามจีบเธอ สุดท้ายกูเล่ยก็วิ่งตามมาเจอพ่อหนุ่มกำลังเล่นละครตบตาว่าเขาช่วยเธอจับโจรขโมยมือถือได้แต่ตอนนั้นกูเลยคิดว่าพ่อหนุ่มเป็นพวกเดียวกับพวกมิจฉาชีพจึงซัดทั้งสองคนไปกองกับพื้นเพื่อเค้นหาความจริงพ่อหนุ่มเลยสารภาพว่ามันแค่รู้สึกปิ๊งกูเลยและพยายามจะตามจีบเธอเฉยๆไม่นานกูเลยก็พยายามจะเปิดมือถือของอาจารย์สาวเพื่อหาเบาะแสแต่ก็ไม่รู้รหัสผ่านพ่อหนุ่มเลยเสนอจะช่วยเธอแล้วก็เอามือถือไปปลดล็อกที่บ้านทำให้พวกเขาเห็นรูปในมือถือของอาจารย์สาวแล้วก็เจอเบาะแสว่าเมื่อคืนเธอไปเที่ยวที่ผับชื่อ DNA ค่ำคืนนั้นพวกสาวๆจึงพากันไปที่ผับดังกล่าวเพื่อจะตามหาไอ้ตีอ้วนที่มีรอยสักรูปแมงป่องอยู่ที่หน้าอกไม่นานพวกสาวๆก็เข้ามาเปลี่ยนชุดในห้องน้ำแล้วก็กลับออกมาด้วยชุดเกาะอกสุดแซ่บเพื่อจะแกล้งทำตัวเป็นเหยื่อให้พวกมิจฉาชีพมาหลอกไม่นานไอ้ตีอ้วนก็โผล่ออกมาจีบกูเลยทำให้เธอสังเกตเห็นรอยสักรูปแมงป่องและรู้ทันทีว่าไอ้ตีอ้วนคือผู้ต้องสงสัยที่เจอที่โรงแรมแล้วก็พามันไปคุยตามลำพังเพื่อจะเค้นหาความจริงในขณะเดียวกันน้องชุนหลีผู้เบอะบะก็พยายามจะตามหาชายที่มีรอยสักแมงป่องที่หน้าอกและเข้าไปขอพวกหนุ่มๆดูหน้าอกทีละคนแต่ไม่ว่าจะดูกี่คนก็ไม่เจอสักทีชุนหลีเลยสั่งให้ดีเจปิดเพลงแล้วก็หยิบไมค์มาบอกทุกคนในผับว่า โทษนะคะถ้าใครในนี้มีรอยสักรูปแมงป่องที่หน้าอกช่วยก้าวออกมาหน่อยได้ไหมคะเรากำลังตามหาตัวคุณอยู่ ซึ่งนั่นทำให้ไอ้ตีอ้วนรู้ตัวว่ามันกำลังถูกตามตัวอยู่มันเลยรีบใส่เกียร์หมาวิ่งหนีไปแต่โชคดีที่เพื่อนของพ่อหนุ่มดักรออยู่ข้างนอกผับและขับพุ่งชนไอ้ตีอ้วนจนกระเด็นหมดสติทำให้พวกสาวๆตามตัวมาจับไอ้ตีอ้วนได้สำเร็จมันถูกพาตัวไปที่บ้านของพ่อหนุ่มเพื่อสอบสวนว่าพาตัวอาจารย์สาวของพวกเธอไปไหนแต่ไอ้ตีอ้วนมันตอบอยู่อย่างเดียวว่า ไม่ยูไม่ยูไม่ยู พวกสาวๆเลยขู่จะจับไอ้ตีอ้วนมาช็อตไฟฟ้ามันเลยยอมปริปากบอกให้พวกสาวๆไปตามหาไอ้บ้ากามที่ซอยคาวบอยพ่อหนุ่มเลยขับรถพาสาวๆมาที่ซอยคาวบอยแล้วก็เห็นสาวไทยกำลังแต่งตัวเรียกแขกอยู่กูเลยกับชุนหลีเลยไปลองแต่งตัวมาเรียกแขกบ้างไม่นานพวกแก๊งบ้ากามก็เข้ามาหาพวกสาวๆเพราะรู้สึกไม่คุ้นหน้าพวกเธอที่แรกกูเลยก็รู้สึกได้ทันทีว่าไอ้พวกนี้น่าจะเป็นคนลักพาตัวอาจารย์สาวของเธอไปเลยเตรียมตั้งท่าสู้แต่ดันโดนพวกแก๊งบ้ากามโปะยาสลบจนหมดสติไปส่วนพ่อหนุ่มที่ดูเหตุการณ์อยู่ก็ช่วยอะไรไม่ได้เพราะพวกแก๊งบ้ากามมากันเยอะมากเช้าวันรุ่งขึ้นพี่ตีโหน่งก็กำลังเล่นไฟฟ้าช็อตกับพี่ตีอ้วนเพราะจะเค้นหาที่ซ่อนของพวกแก๊งบ้ากามแล้วไอ้ตีอ้วนก็โกหกว่าจะวาดแผนที่เพื่อให้พี่ตีโหน่งช่วยแก้มัดเชือกให้แต่พอมันได้โอกาสมันก็รีบเอาเชือกช็อตไปคล้องพี่ตีโหน่งและเปิดเครื่องช็อตไฟฟ้าค้างเอาไว้แล้วรีบหนีออกมา เมื่อไอ้ตีอ้วนกลับไปหาหัวหน้าแก๊งที่โกดังลับไอ้บ้ากามก็โกรธมากที่ไอ้ตีอ้วนโดนพวกสาวๆจับได้จนเกือบทำให้พวกมันซวยกันหมดเลยสั่งให้ลูกน้องจับไอ้ตีอ้วนไปขายเป็นคนใช้ให้คนอินเดียระหว่างนั้นเองกู่เล่ยกับชุนหลีก็ถูกจับมัดแขนเพื่อถ่ายรูปเตรียมโพสต์ขายให้พวกฝรั่งโชคดีที่ชุนหลีหาโอกาสใช้เท้าเหน็บคอช่างกล้องและถีบมันจนหมดสติจากนั้นก็รีบปลุกกู่เล่ยขี้เซาแล้วเธอรีบเหวี่ยงตัวขึ้นกลางอากาศเพื่อไปแก้มัดเชือกที่ผูกข้อมือเธอกับเสาจากนั้นสองสาวก็ค่อยๆย่องไปตามหาอาจารย์ของเธอจนสุดท้ายก็ย่องมาถึงที่ห้องคอมพิวเตอร์ที่พวกลูกน้องกำลังโพสต์ขายสาวๆที่จับได้ในตอนนั้นกูเลยเห็นรูปอาจารย์ของเธออยู่ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์พอดีเลยซัดไอ้พวกลูกกระจอกลงไปนอนกับพื้นแล้วจับตากล้องคนหนึ่งมาเค้นถามหาอาจารย์ของพวกเธอและสองสาวก็รีบขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้นบนตามที่ตากล้องบอกซึ่งมีชายฉกรรจ์เป็น10คนกำลังเตรียมขนย้ายสาวๆในกล่องไปที่ท่าเรือแน่นอนว่าผู้ชายฉกรรจ์คงไม่ปล่อยให้สองสาวมาเดินเพ่นพ่านแบบนี้ส่วนกูเลยก็ไม่พูดไม่จารีบพุ่งตัวเข้าไปสอยพวกหนุ่มๆด้วยวิชามวยไทยประจำตัวพร้อมกับชุนหลีที่ได้โชว์ฝีมือมวยจีนปราบพวกวายร้ายเพื่อผดุงความยุติธรรมตามที่ใฝ่ฝันไว้และไม่ว่าพวกวายร้ายจะมีจำนวนมากแค่ไหนแต่พวกสาวๆก็รวบรวมพลังทั้งหมดจัดการพวกมันเพื่อหวังจะช่วยอาจารย์สาวให้ได้สุดท้ายพวกชายฉกรรจ์ที่น่ากลัวก็โดนซัดจนกองเรียงกันอยู่กับพื้นแล้วก็มีลูกน้องคนหนึ่งบอกชุนหลีว่าอาจารย์สาวของเธอถูกขังอยู่ในกล่องไม้ใบโตพวกสาวๆเลยรีบขนกล่องหนีไปโชคดีที่ตอนนั้นพ่อหนุ่มขับรถกระบะตามมาที่โกดังพอดีพวกเขาเลยช่วยกันยกกล่องไม้ขึ้นรถกระบะแล้วรีบขับหนีไปพอพวกสาวๆช่วยกันเปิดกล่องไม้ออกมาดูกลับพบไอ้ตีอ้วนที่กำลังจะถูกส่งไปอินเดียนอนหมดสติอยู่ข้างในในตอนนั้นชุนหลีทนไม่ไหวแล้วเพราะกลัวว่าอาจารย์ของเธอจะเป็นอะไรเลยขอไปหาซื้ออาวุธเพื่อจะไปบุกอัดวายร้ายทุกคนให้สิ้นซากแต่กูเลยบอกว่ามันอันตรายเกินไปและบังคับให้ชุนหลีไปแจ้งตำรวจ ไม่นานพวกตำรวจก็นำกำลังมาตรวจที่โกดังลับของแก๊งบ้ากามแต่ดูเหมือนว่าพวกมันจะไหวตัวทันและเพิ่งขนทุกอย่างหนีไปที่ท่าเรือแล้วไม่ว่าสาวๆจะขอร้องยังไงคุณตำรวจก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้เพราะไม่มีหลักฐานหรือเบาะแสอะไรเพิ่มเติมนั่นทำให้ชุนหลีรู้สึกโกรธมากที่กูเลยไม่ยอมให้เธอไปซื้ออาวุธมาจัดการคนชั่วระหว่างนั้นเองพ่อหนุ่มก็ต้องตกใจที่กลับมาเจอพี่ตีโหน่งนอนซีม่องแท่งอยู่ที่บ้านเพราะโดนไอ้ตีอ้วนใช้ไฟฟ้าช็อตเย็นวันนั้นพ่อหนุ่มเลยกะจะจัดการไอ้ตีอ้วนที่จับมาเพื่อล้างแค้นให้เพื่อนแต่กูเล่ยกับชุนหลีก็รีบเข้ามาห้ามไว้เพราะไอ้ตีอ้วนคือเบาะแสเดียวของพวกเธอที่เหลืออยู่ในตอนนี้เมื่อไอ้ตีอ้วนได้สติก็รีบขอโทษขอโพยและสัญญาจะช่วยเหลือพวกเขาทุกอย่างเพราะตอนนี้ขนาดเจ้านายของมันยังขายมันให้กับคนอินเดีย ค่ำคืนนั้นไอ้ตี๋อ้วนเลยพาพวกสาวๆมาช่วยอาจารย์ที่ท่าเรือ พร้อมกับซื้อหอกประจำตัวให้ชุนหลีตามที่เธออยากได้ แน่นอนว่าพวกสาวๆรีบบุกเข้าไปบวกกับพวกแก๊งบ้ากามอย่างดุเดือด และชุนหลีก็ใช้หอกอย่างคล่องแคล่วตามที่ฝึกซ้อมมา ส่วนกู่เล่ยก็ใช้แม่ไม้มวยไทยซัดพวกแก๊งบ้ากามซะสิ้นซาก จนตอนนี้ไอ้บ้ากามหัวหน้าแก๊งต้องลุกขึ้นมาลงมือด้วยตัวเอง มันสั่งให้นักมวยปริศนาออกมาสู้กับสองสาว ซึ่งทำให้ชุนหลีถึงกับตกใจ เพราะนักมวยคนนั้นคือไอ้บัวดำ นักมวยไอดอลขวัญใจของกู่เล่ยทำให้เธอโคตรผิดหวัง แล้วรีบบุกเข้าไปต่อยพี่บัวดำ แล้วก็ใช้ท่าเตะรัวที่เธอถนัด แต่ดูเหมือนว่าพี่บัวดำจะไม่รู้สึกอะไรเลย แถมยังเตะกู่เล่ยกลับจนเธอกระเด็นหัวทิ่ม จากนั้นพี่บัวดำก็หักหอกของชุนหลี และถีบเธอกระเด็นเป็นรายถัดไป ส่วนพ่อหนุ่มก็ดันโดนไอ้บ้ากามซ้อมไม่เป็นท่า ในตอนนั้นไม่ว่าสองสาวจะพยายามสู้กับพี่บัวดำยังไง ก็ทำอะไรมันไม่ได้เลย เพราะมันแข็งแกร่งจริงๆ แล้วทั้งคู่ก็โดนโยนลงไปนอนกับพื้นราวกับตุ๊กตาบาร์บี้ สุดท้ายก่อนที่ชุนหลีจะโดนหมัดน็อกจากพี่บัวดำ กูเลยก็นึกถึงคลิปของบัวดำที่เธอเคยดู ว่าจุดอ่อนของมันคือที่ซี่โครง เธอจึงวิ่งสุดแรงเกิด พุ่งตรงไปต่อยที่ซี่โครงของมัน จนพี่บัวดำถึงกับสะอึก แล้วชุนหลีก็รีบใช้ท่าไม้ตายสกัดจุดของเธอ จิ้มไปที่คอหอยของพี่บัวดำจนสามารถชนะน็อกในหมัดเดียว ส่วนพ่อหนุ่มก็รวบรวมพลังเฮือกสุดท้าย ผลักไอ้บ้ากามจนหัวของมันไปชนกับก๊อกน้ำล้มน็อกไป จากนั้นสองสาวก็รีบมาเปิดกล่องไม้จนเจออาจารย์สาวของเธอนั่งขดตัวอยู่ในนั้น นั่นทำให้สองสาวรู้สึกโล่งใจที่ในที่สุดก็ช่วยอาจารย์สาวได้สำเร็จ แล้วก็นอนหมดสติไปด้วยอาการบาดเจ็บจากการต่อสู้กับพี่บัวดำ ไม่นานผู้ตำรวจพร้อมกับทีมแพทย์ก็รีบเดินทางมาที่เกิดเหตุเพื่อช่วยทุกคนเอาไว้ หลังจากนั้นไม่นาน อาจารย์สาวกับพวกสาวๆก็เดินทางกลับจีนไปอย่างปลอดภัย และได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น ส่วนเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่ไทย ก็ทำให้กู่เล่ยกับชุนหลีโด่งดังไปทั่วประเทศ จนคนในหอหญิงต่างพากันแวะเวียนมาแอบดูที่ห้องของชุนหลี เพราะเธอก็ยังทะเลาะกับกู่เล่ยไม่เลิก เรื่องที่เถียงกันว่ามวยไทยหรือมวยจีนเจ๋งกว่ากัน แล้วอาจารย์สาวก็ต้องคอยมาห้ามศึกเฉกเช่นทุกคืนที่ผ่านมา และก็ไม่เคยมีใครยอมรับว่าเป็นฝ่ายเริ่มก่อน ก่อนนั้นจะจบมีพัสดุปลายทางมาจากประเทศจีน ส่งมาให้นักกายกรรมที่ถนนข้าวสาร และเมื่อนักกายกรรมเปิดดู ก็เห็นหอกเหล็กของจริงที่ชุนหลีส่งมาให้ แต่กลับรู้สึกโคตรเซ็ง เพราะมันเป็นพัสดุเก็บเงินปลายทาง 5,000 บาท ส่วนพี่บัวดำก็ถูกจับยัดใส่กล่องไม้ส่งไปที่อินเดีย เพื่อไปเป็นคนใช้ให้กับพวกแขกทำให้พี่บัวดำถึงกับอยากจะบ้าตาย แล้วหนังเรื่อง Racking Flowers ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ สำหรับคำถามท้ายเรื่องท่านผู้ชมชอบนางเอกคนไหนมากกว่ากันคะ ระหว่างกู่เล่ยสาวน้อยมวยไทยผู้คลั่งไคล้การต่อสู้ กับชุนหลี ตัวแทนแห่งมวยจีนผู้ผดุงความยุติธรรม คอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ และใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Cookie Movie ก็อย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปค่ะ